สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยเนาะ แล้วก็สวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะครับ ปีหกสี่แล้วนะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำลิฟต์ขึ้นลงแบบชั้นเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นลิฟต์คล้ายๆลิฟต์ตัวเก่าที่ผมเคยทำไปเมื่อ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ประมาณสองปีก่อนเนาะ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นเหมือนฉบับ remake ลิฟต์ตัวนั้นละกันนะครับ แต่คลิปนี้ผมก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยไป เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องใช้กันก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้เนี่ยก็จะมีเครื่อง mark ลบหนึ่งตัวนะครับ เครื่อง mark บวกหนึ่งตัว บล็อกสไลด์หนึ่งตัวนะครับ สวิตช์สองตัวนะครับ สายไฟสีฟ้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเองนะครับ ว่าจะให้ชั้นเนี่ยมันสูงแค่ไหนนะครับ ของผมก็จะเอาเผื่อไว้ราวๆสิบเส้นนี่แหละนะครับ แต่ความจริงก็ใช้ไม่ถึงหรอกนะ พยายามอย่าทำชั้นที่มันสูงมากๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงนะ ปุ่มกดทับนะครับหนึ่งตัว พื้นไม้นะครับ ความจริงก็ใช้ไม่ถึงหกสิบสี่บล็อกหรอก แต่ก็เตรียมไว้นะครับ ก็ใช้ราวๆสิบบล็อกนี่แหละเนาะ แล้วก็หินที่เผาแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ถึงหกสิบสี่บล็อกหรอก ก็ใช้ราวๆสิบกว่าบล็อกยี่สิบบล็อกนี่แหละนะครับ ก็เตรียมไว้เลยนะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็เอาอุปกรณ์ออกมาก่อนเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเปิดโหมดสร้างสรรค์นะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็โอเคไป สมมุติว่าผมจะทำตรงนี้นะครับ ให้เป็น ลิฟต์เนาะ ผมก็จะต้องทำฐานของลิฟต์ก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะเอาตรงนี้เป็นฐานของลิฟต์แล้วกัน ผมก็วางขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่ง อันนี้แล้วแต่น้องๆนะครับ ว่าจะให้ลิฟต์ของน้องๆสูงขนาดไหนเนาะ ผมก็จะเอาราวๆสัก หกบล็อกแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ พอมาถึงยอดน้องๆก็วางสวิตช์ไว้ก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็โดดลงไป แล้วก็วางสายไฟลงมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้อ ตอนวางสายไฟนะครับ น้องๆเช็คด้วยเนาะว่าจะให้ฝั่งไหนเป็นด้านหน้าฝั่งไหนเป็นด้านหลังนะครับ ฝั่งที่วางสายไฟจะต้องเป็นด้านหลังเนาะ ก็ราวๆนี้นะครับ วางลงมาจน จุพื้นเลยนะครับ หลังจากที่เราทำฐานของลิฟต์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางสายไฟเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของลิฟต์นะครับ ให้น้องๆขุดหกบล็อกอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เพื่ออะไร เพื่อให้มันเป็นพื้นที่เหยียบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่น้องๆอีกเช่นกันนะ ว่าจะให้มันกว้างประมาณไหน ผมก็จะใช้ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปขยายอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านในตัวฐานของลิฟต์นะครับ ให้ขุดหนึ่งที่นะครับ แล้วเราก็วางบล็อกสไลด์ลงไป ให้ด้านหน้ามันโผล่มาอย่างนี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าของบล็อกสไลด์นะครับ ให้ขุดลงไป ราวๆให้เยอะกว่า ตัวที่เป็นฐานของลิฟต์เนี่ยสองบล็อกนะครับ ผมก็จะขุดแปดบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับ หลังจากที่ขุดแปดบล็อกแล้วเราก็ขึ้นมา แล้วเราก็ วาง บล็อกบวกลงไปนะครับ นี่เนาะ แล้วก็กระโดดขึ้นมา วาง เหยียบบนบล็อกบวกนะครับ ถ้าใครเล่นโหมดเอาชีวิตรอดให้ขึ้นมาอยู่บนนี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็วาง ไม้ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางแค่ห้าบล็อกนะครับ ให้เว้นตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็วางบล็อกลบลงไปชึบนี้นะครับ เราก็ทดสอบนะครับ โดยการ กดสวิตช์ที่อยู่ด้านบนชึบ อ่าโอเค ลงไปแล้วนะครับ เราก็เปิดสวิตช์อีกทีหนึ่งให้ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ลงไป พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราวางบล็อกไม้รอบๆเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็วาง สวิตช์อีกตัวหนึ่งไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปทดสอบดูกดสวิตช์นะครับ ชึบ เห็นไหมมันก็จะใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราทดสอบลิฟต์แล้วนะครับ ว่ามันโอเคละ มันใช้ได้ละ เราก็วางบล็อกหินเผารอบๆตัวลิฟต์เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าลิฟต์มันจะเสีย เพราะว่า หินเผาเนี่ย บล็อกสไลด์นะครับ มันจะไม่ยกเนาะ คือเจ้าบล็อกตัวเนี้ยมันจะไม่ยกเห็นไหม เวลามันขึ้นมันลงนะครับ มันจะไม่เอาหินเผาลงหรือว่าขึ้นไปด้วยนะ เราก็วางรอบๆตัวลิฟต์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะเสียเนาะ นะเรากดฟึบ มันก็จะขึ้นไป นะครับ แล้วเราก็ดับคันโยกตัวนี้ฟึบ แล้วเราก็มาเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้แล้วก็ดับอีกทีหนึ่ง มันก็จะลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้เนาะ นี่มันก็จะลงไป นะ แล้วก็ปุ่มกดทับนะครับ ให้วางไว้ สูงๆสักหน่อยแล้วกันนะครับ ป้องกันคนป่าเด็กนะครับ มากดสวิตช์ตรงนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ลิฟต์แบบง่ายๆสไตล์ของผมนะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในส่วนที่เหลือเนาะก็ น้องๆก็แต่งเติมเอา เช่นเคยนะว่าจะให้ฝั่งไหนเป็นบ้านเป็นสวนเป็นที่เก็บของอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้น้องๆก็สามารถที่จะ ใช้บล็อกหินเผาหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ ผมแนะนำว่าให้เป็นบล็อกหินเผาให้หมดนะเพราะว่า มันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ รอบๆตัวลิฟต์เนี่ยควรจะเป็นบล็อกหินเผาให้หมดเลยนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทำ ลิฟต์แบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ